ผมจ่ายให้ยายไปแล้ว 5,400 บาทนะครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ฝากเลยเด้อยายเด้อ
ค่ะค่ะ
5,400 บาทนี่คือจ่ายค่าเช่าห้องให้ยายแล้ว 3 เดือน
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณเลยค่ะ
คันแม่นจังไดกะมีหยังติดขัดสนก็บอกผมคันแข็งแรงอยากปั้นขนมขายอยู่หน้าบ้านเดี๋ยวผมลงทุนให้ขอกุศลนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เรื่องราวนี้ส่งให้ทุกท่านทั่วประเทศทุกครอบครัวจงพบแต่ความสุขครับ สวัสดีครับสวัสดี FC จอนนี่ครับสวัสดีทุกท่านนะครับเนาะหลายๆคนเมื่อวานติดตามข่าวสารเรื่องราวคุณยายคนหนึ่งนะฮะที่ใช้ชีวิตคนเดียวนะครับ นอนพักรักษาตัวผ่าตัดหัวใจที่กำลังจะถูกไล่ห้องไล่บ้านไล่ที่ห้องเช่านะครับวันนี้ผมก็เลย เอาเงินค่าเช่าบ้านมาให้ เห็นพี่แกติดต่อมาแล้วว่าเจ้าของห้องเช่าก็ใจบุญนะครับก็ให้แกอยู่ต่อโดยให้ผมจ่าย เบื้องต้นก็คือให้ผมจ่าย ผมจ่ายให้แกก่อน3 เดือนนะครับขอบคุณทางเจ้าของห้องเช่าเนาะที่เบิ้งแง่งซอยกัน ผมได้วันนี้ผมได้ก๋วยเกาเหลากับลูกชิ้นมาฝากนะครับ สวัสดียายพอง สวัสดีครับยาย
ค่ะ
กินข้าวแรงแล้วพ่อ
กินแล้วค่ะ
นะ
กินแล้ว
กินแล้ววะ
ค่ะ
ครับยายสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
ผมได้เกาเหลามาฝาก ได้ครับเกาเหลามาฝาก
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลากาได้ลูกชิ้นมาฝากได้ยายเด้อ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นธุระให้เรียบร้อยแล้วเด้อเรื่องของเซา
ค่ะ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 
ผมฝากเงินไปกับเอื้อยเพื่อนแล้วนะครับเอื้อยภูแล้วเป็นสะพานบุญ
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะแล้วไปอยู่น้ำยาย
ครับโอ้ ครับเอาหรือว่าสิไปอยู่เฮือนผมบ่ขันอยู่เฮือนผมผมสิเอาไปอยู่น้ำ
เดี๋ยวตัดสินใจก่อน ถ้าไปก็เพิ่นจะคิดห่อนตีนี่
แม่นบ่
แม่น
ขันบ่มีหม่องอยู่ไปอยู่เฮือนผมก็ได้ผมมีเฮือนหลายหม่องหลายหลังอยู่ว่าซั่นหรือสิสร้างให้ใหม่ก็ได้
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นไดแต่มื้อนี้ทราบข่าวว่า ว่าไปพาไอไปหาหมอมาบ่
เออ ค่ะ
อ๋อทางเทศบาลเพิ่นพาไปเนาะ
ค่ะตุกพาไป
พี่น้องครับ ก็ผมเอา จัดการให้เรียบร้อยนะครับห้องเช่าเป็นเงินส่วนตัวของผมได้จ่ายค่าห้องเช่าให้ยายนะครับเป็นที่เรียบร้อยผ่านคุณพี่ขอบคุณพี่วีที่เป็นสะพานบุญนะครับจัดการให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้เอื้อยเพิ่นไปจ่ายให้เจ้าของบ้านเพิ่นนะครับเนาะ
ค่ะ
มันมี FC ผมผู้หนึ่งเพิ่นโอนเงินมาให้ยาย1,000เด้อเดี๋ยวผมบ่ได้กดมา
ค่ะ ค่ะค่ะ
เดี๋ยวผมกดมาให้เป็นเพิ่นซื้อหยังเนาะเอื้อยเอาเป็นว่าผมยกย่อมือใส่หัวขอบคุณ
ค่ะ ค่ะทุกขอบคุณหลายๆค่ะ
นะครับ เดี๋ยวเป็นเงินสดเดี๋ยวผมจะเอาเงินสดมาให้ยาย
ค่ะ ค่ะ
บ่ได้กดมา
ค่ะ
เอื้อยครับขันเอื้อยเบิ่งคลิปนี้แล้วขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแห้งเด้อเอื้อยเพิ่นทัก เพิ่นโอนมาในบัญชีผมนี่แหละ
อืม โอ้โอ้
ส่วนนี้นะเอาไว้กินข้าวแลงหรือข้าวเช้าก็ได้นะยายนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ยายผ่องครับผู้หญิงคนนี้นะครับคนเราเกิดมาไม่เหมือนกันนะครับช่วงเวลาของชีวิตก็ไม่เหมือนกันไม่มีใครอยากจะเจอเรื่องราวที่เลวร้ายแน่นอนบางคนอยู่ในสภาพครอบครัวที่สมบูรณ์บางคนต้องเจอปัญหามากมาย ท้ายสุดก็คือกำลังใจที่มีให้กันนะครับผมทราบเรื่องราวจากคุณยายจากคุณพี่คนหนึ่งมาเจอนี้งานแข่งเรือแกบอกว่ามาช่วยยายหน่อยยายเล่าป่วยผ่าตัดหัวใจบอลลูนหัวใจ และแกก็ไม่ได้ทำงานอะไรแกเช่าห้องอยู่ไม่ได้เข้าค้างค่าเช่าห้องแล้วก็เบื้องต้นเขาจะให้ออกจากห้องเช่าเป็นผมผมก็ให้ต้องให้ออกนะครับทางธุรกิจก็ต้องคงต้องเป็นอย่างนั้น แต่ทาง
ค่ะ
ความเมตตาเขาก็เมตตาสุดท้ายผมจ่ายให้ยายไปแล้ว 5,400 บาทนะครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ฝากเลยเด้อยายเด้อ 5,400 บาทนี่คือจ่ายค่าเช่าห้องให้ยายแล้ว 3 เดือน
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขันแม่นจังไดกะมีหยังติดขัดสนก็บอกผมขันแข็งแรงอยากปั้นขนมขายอยู่หน้าบ้านเดี๋ยวผมลงทุนให้
ค่ะ ปั้นน้ำข้าวเจ้าค่ะ
บอกขันอยากขายของหน้าบ้าน
บ่
อยากทอดลูกชิ้นขายผมสิลงทุนให้เอื้อยก็คิดมาออกแบบเล่ามาละกันว่าเราอยากออกกำลังกายแบบใดจังไหนเรื่อยเด้อ นะ
ค่ะ
กะ บ่ทิม
ค่ะ
มีหยังก็บอกผม
ค่ะค่ะ
นะยายนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
หน้าตาสดชื่นขึ้นเมื่อวานมองเศร้ามื้อนี้ยิ้มได้ละ ยิ้มได้ละมื้ออื่นคนไปจ่ายค่าเช่าให้ได้นอนต่อละล่ะยาย
ค่ะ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 
ติดค่าเหลือยังบ่มีการน้ำร้อนบ่อยู่นี่
มีอยู่ค่ะกระติก
บ่คันบ่มีสิซื้อมาให้
กระติกน้ำร้อนมีอยู่ค่ะค่ะ
มีเนาะคันมีการน้ำร้อนเดี๋ยวมื้อหน้าสิซื้อมาทิ่มไว้ให้
ค่ะค่ะ
<coughs> เฮ็ดกับข้าวกินจังไดนี่เวลาเฮ็ดกิน
เฮ็ดกินอยู่หลังบ้านบางทีก็ซื้อกับข้าวสำเร็จรูปมากินค่ะ
แล้วได้เงินมาได้ใส่มาซื้อ
เงินเฮ็ดขนมค่ะ
นี่ขนมเจ้ามีบัญชีธนาคารบอก FC ผมถามหลาย
มีอยู่
มาเลยขอเรียกบัญชีเราเนาะ ครับสำหรับ FC ผมนะครับ FC จอนนี่นะครับ อาเทือสิมีท่านนำใจแห่คุณยายผ่องนะครับเรามีไฟบ่เลยขอไฟนะตาไล่ เมื่อยมื้อนี้ผมไปภารกิจมาเบิดมือ้
โอ ค่ะค่ะ
ก็เลยได้มาหายายคำก็เลยได้แวะซื้อก๋วยเตี๋ยวให้นะครับ FC ผมหาเทือจากซอยยายพูละ10พูละร้อยนะครับเนาะบ่ต้องโอนเข้าบัญชีผมนะครับผมเฮ็ดบุญผมบ่เคยเปิดเรี่ยไรนะครับเด้อผมให้โอนตรงเลยนะครับส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
FC ผมเพิ่นสิฮู้เพิ่น ส่วนใหญ่ FC ผมเขาจะมีบัญชีผมเพราะว่าเขาเคยซื้อปลาส้มผมซื้อกระเป๋าซื้อเสื้อผมเขาก็โอนแบบพี่จอนนี่ฝากไปน้ำแนวสันนะแต่อันนี้ผมบอนะครับ เลขบัญชีธนาคารออมสินนะครับเนาะ020 183 815 388 020 183 815 388ผู้ใดท่านกับคอมเมนต์เป็นเลขบัญชีอยู่ใต้คลิปผมไว้เด้อกำลังใจท่านนำใจให้ยายเพื่อนมนุษย์ครับ ชีวิตคนเฮามันบ่คือกันหรอกครับครอบครัวบ่คือกันเส้นทางของชีวิตก็บ่คือกันมื้อนึงท่านอาจจะเจอปัญหาเหมือนกับยายก็ได้หรือมื้อนึงผมอาจจะเจอปัญหาเหมือนกับยายก็ได้นะครับแต่สำคัญสุดเมื่อไรที่เขามีพลัง หรือพอแบ่งปันได้ พอซอยเหลือกันได้ก็เบิ่งกันนะครับ ซ้ำตายไปจากกัน นี่คนเฮาสุดท้ายแล้วก็ฮอดมื้อตายก็ตายจากกันแล้ว แต่กันยังอยู่นำกันอยู่ก็เบิ่งแยงกันไป ธนาคารออมสินนะครับ เลขบัญชีคุณยายนะ ผู้ใดฟังเลขทันก็คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ใต้คลิปผมหน่อยเด้อ ยาย ขาดเหลือหยังให้เอื้อยเราโทรหาผม
ค่ะ
นะ เดี๋ยว ค่ะ มันมีเอฟซีผมหมู่หนึ่งเราโอนมา 1,000 เดี๋ยวผมเอาเงินสดมาให้ เดี๋ยวผมโอนเงินสดมาให้เด้อยายเด้อ
จ้า จ้า
กินข้าวแซ่บๆ นอนให้อิ่ม ฝันดี
จ้า จ้า
ได้อยู่ต่อแล้วล่ะ ห้องเช่า
ค่ะ
ตกลงเจ้าบ่ได้ถืกเขาออกแล้วล่ะ ข่อยจ่ายค่าเช่าให้เรียบร้อย
ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ยายอยู่ดีมีแฮง
จ้า
นะ ออกพรรษานี่ เอาอวยพรพี่น้องเอฟซีผมทั้งประเทศนะยาย ออกพรรษาแล้ว อวยพร
ขอให้ลูกหลานดีมีแฮงเด้อ เอ้ย พอจังได้
อ้าว โอเค แต่ที่ตัวเราครับ อายุ 79 เลยครับนี่ อยู่ตัวคนเดียวนะครับ คึดฮอดเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เฮาเนาะ บางคนอาจจะมีคึดฮอดแม่เจ้าของ คึดฮอดพ่อเจ้าของ บางคนไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัด นี่ครับ บรรยากาศวิถีความเป็นอีสานบ้านเฮา เหนือสิ่งอื่นใดเรื่องเล่านี่ขอถ่ายทอดของเป็นกำลังใจ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมายามลาวใหม่ จะมาซื้อแนวแซ่บๆ มาฝากลาวอีก มื้อนี้ผมฟ้าว เวียกผมหลาย เลยเอาเงินมาให้เอื้อยเพิ่นไปจ่ายค่าห้องนะครับ แล้วก็มาบอกสู่เพิ่นฟังว่าจ่ายค่าห้องเลยเด้อยายเด้อ
ค่ะ
เป็นเงินส่วนตัวผมเอง
ค่ะ
นะครับ ยายอาจจะบ่มากบ่น้อย แต่มันคือน้ำใจของคนบ้านเฮานำกัน
ค่ะ ค่ะ
นะ เป็นกำลังใจให้ยายเด้อยายเด้อ
ค่ะ
อยู่ดีมีแฮงยายกินให้แซ่บ
ค่ะ
นี่เกาเหลา นี่ก๋วย นี่ลูกชิ้นนะ
จ้ะ
ผมซื้อมาฝาก
จ้ะ
โอเคยาย ผมเดินทางก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีครับ ขอกุศลนี้นะครับ เรื่องราวนี้ส่งให้ทุกท่านทั่วประเทศ ทุกครอบครัว จงพบแต่ความสุขครับ จากใจจอนนี่มือปราบครับ สวัสดีครับ